สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาผัดพริกแกงผักบุ้งนะครับ ก็จะประกอบด้วยปลาทอดนะครับ วันนี้เราใช้ปลานิลกับปลาช่อนนะครับ แล้วก็จะมีผักบุ้งนะครับ เราเก็บจากในคลองนะครับ แล้วก็เอามาลวกน้ำนะครับ เพื่อให้มันนิ่มนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนน้ำมันหอยน้ำปลานะครับ แล้วก็กะทินะครับ หรือว่าจะใช้นมสดก็ได้นะครับ แล้วก็พริกแกงนะครับใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้ำตาลปี๊บนะครับปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันหมูนะครับ เข้ามา ในการ ทำอาหารนะครับ ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปนะครับ นิดหน่อย นำพริกแกงนะครับ ลงไป คั่วนะครับ ตามด้วยกะทินะครับ ความเผ็ดแล้วแต่ ผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยวันนี้ผมเอาเผ็ดน้อยนะครับ เพราะว่า จะทำให้ แม่กินด้วยนะครับพึ่งผู้สูงอายุเนี่ยจะมีกระพุ้งแก้มที่บางนะครับ จะกินเผ็ดไม่ได้นะครับ เอาแค่รสชาติอย่างเดียวนะครับ เคี่ยวให้แตกมันนิดหน่อยนะครับ เบาไฟลงนะครับ ผมก็จะตามด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำมันหอยครับ แล้วผมก็จะเติมน้ำไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ให้ซึมเข้าเนื้อปลาแล้วก็ผักบุ้งนะครับ จะได้มีรสชาติ เดี๋ยวจะมาชิมรสก่อนนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง พอรสชาติได้ที่นะครับ เปิดไฟแรงนะครับ แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ก็จะเอาปลาที่เตรียมไว้นะครับ ลงไปนะครับ ก็พยายามแช่ให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อปลานะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ได้ที่แล้วสักพักนะครับ น้ำซึมเข้าเนื้อปลาแล้วก็จะใส่ผักบุ้งนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ผักบุ้งที่ลวกนะครับ ถ้าอยากให้สีสดสวยนะครับ ก็คือต้องลวกในน้ำร้อนนะครับ เดือดนะครับ ประมาณ1นาทีนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นใส่น้ำแข็งเอาไว้นะครับ พอเดือดเสร็จแล้วก็สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ มันก็จะช่วยให้ผักบุ้งนี่เขียวสดนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้เตรียมน้ำเย็นนะครับ เอาเป็นน้ำธรรมดานะครับ ก็เลยดูอาจจะสีดูคล้ำๆไปหน่อยนะครับ มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ ก็เสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ครับ โหหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ กลิ่นหอมเตะจมูกเลย นะครับ